สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ นิดนึงครับวันนี้คลิปเกี่ยวกับ สุขภาพนะครับ ก็ ถ้าใครได้อยู่ในช่วงที่ผ่านมาเนาะตั้งแต่ โควิด ที่เราเห็นภาพชัดๆกันใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็จะเริ่มวิตกเริ่มกังวลมากขึ้นเรื่องเกี่ยวกับความว่าสุขภาพนะครับเอ๊ะจะไม่สบายจะทำยังไงจะต้องเอ่อมีใช้เงินสดมีสวัสดิการตรงไหนบ้างมีประกันกลุ่มบริษัทไหม บางคนก็เริ่มมาสำรวจตัวเองเนาะ ผมใช้ความว่าสำรวจ สุขเอ่อสวัสดิการของตัวเองนะครับ ทีนี้ผมมาอยู่ในแวดวงของด้านประกันชีวิตนะครับด้านการเงินก็จะเจอ ภาพเหล่านี้พอสมควรนะครับ เวลาลูกค้ามาคุยกันเรื่องประกันสุขภาพเนี่ยครับ ต้องบอกว่าผมชอบนะผมจะชอบ เอออยากให้ทุกคนมีเอางี้ดีกว่าไม่ได้มาชอบเรื่องเรื่องแบบเจ็บป่วยเนาะ <laughs> ชอบอยากให้ทุกคนมีเพราะเวลาที่เขา มันเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วมันได้ใช้อะครับ มันจะรู้สึกดีว่าเฮ้ยเงินที่เรา จัดสรรส่วนนี้ออกมาเนี่ย มันช่วยเรานะอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่เราทุกคนได้เจอเนาะภาพใกล้ๆตัว เพื่อนที่ทำงานข่าวโซเชียลต่างๆเราจะเห็นเลยว่าทุกวันนี้ ชื่ออะไรก็ไม่รู้แปลกๆใช่ไหมครับเชื้อไวรัสอะไรก็ไม่รู้ ล่าสุดมีหลานตัวน้อยของผมเป็นอะไรนะ อะไรดอกกุหลาบดอกกุหลาบอะครับเชื้อไวรัสอะ <laughs> หวานแหววเลยนะครับทีนี้ผมอยากสรุปสั้นๆในคลิปนี้ว่าถ้าวันนี้เราจะซื้อประกันสุขภาพสักฉบับหนึ่ง นะครับ ที่ดีที่สุดตอนนี้เลยนะผมบอกเลยครับต้องซื้อแบบเหมา มันจะมีหลายสีที่ออกมาขายใช่ไหมครับอย่างผมมาอยู่ เอ เอ เนาะผมอยู่สีแดง มันก็จะมีเหมาตั้งแต่หนึ่งล้านห้าล้านสิบห้าล้านยี่สิบห้าล้านหกสิบล้านร้อยยี่สิบล้านก็มี นะครับวันนี้ผมขอยกตัวอย่างให้มันดูว่าแบบเหมาที่ผมแนะนำเบื้องต้นเนี่ยเป็นเหมาห้าล้าน นะครับ มันอยู่กลางๆที่ลูกค้า ผมเนี่ยจะส่วนใหญ่จะมาจบที่ตัวนี้กันซะส่วนมากเลยนะครับมันพอที่มีกำลังใจไหวไม่ได้แรงมากนะครับอันนี้ได้อะไรบ้างในเหมาห้าล้านต้องบอกว่าคำว่าเหมาจ่ายห้าล้านบาทต่อปี นะครับมันจะมี fix อยู่สามเรื่อง ต้องคุยกันตรงนี้ก่อนมี fix ค่าห้องได้วันละสามพันนะ fix ค่ายากลับบ้านเอ้ยขอโทษครับ fix ค่าแพทย์ได้วันละสองพัน นะครับที่แพทย์เขามาเยี่ยมเราอะมาตรวจเราทุกวันนะเขาคิดค่าตัวนะแล้วก็มีค่ายากลับบ้านสองหมื่นบาท fix สามเรื่องนี้นะครับ ส่วนอื่นๆค่ารักษาผู้ป่วยในค่าผ่าตัดค่าห้อง ไอ ซี ยู ค่าบริการพยาบาลทุกทุกอย่างตามนี้ครับอยู่ในเหมานะครับอยู่ในเหมาห้าล้านบาทต่อปีอย่าเกินนะครับแล้วมีตรงนี้ด้วยครับเห็นไหมครับ คำว่าเหมาห้าล้านบาทต่อปีเนี่ยเกิด ท่านหนึ่งที่ซื้อแพ็กเกจนี้ไว้แล้วโชคร้ายไปตรวจเจอโรคโรคร้ายแรงนะครับ แผนเนี่ยจะเหมาเบิ้ลเป็นสิบล้านให้ค่ารักษานะไม่ได้จ่ายเป็นเงินสดให้นะครับเป็นค่ารักษาที่เราไปใช้ในโรงพยาบาลนะครับเป็นสิบล้านบาทต่อปี นะครับ อ่า อันนี้คือภาพคร่าวๆเลย เนี่ยมีแค่นี้เอง ใจความของเหมาห้าล้านบาทต่อปีนะครับ ทีนี้เราต้องมาดูว่าอ่ะพอเราอยากได้แบบ เฮ้ย ฉันต้องมีสุขภาพนะ โอเค สรุปได้แล้วเป็นแผนเหมาเนาะ ปลอดภัย สบายใจ จ่ายไหวนะครับ เรามาดูต่อว่าวันนี้เราจะไปซื้อแพ็คไหนดี เส้นทางการเดินของแผนสุขภาพของเราจะเดินแบบไหนดี ปัจจุบันนะครับ ในท้องตลาดจะมีเส้นทางการเดินของประกันสุขภาพอยู่สองเส้นทางใหญ่ๆนะครับ เส้นทางเดิมซึ่งเราคุ้นเคยมานานแล้วนะครับ ก็จะซื้อกันไปตอนเด็กน้อยเบี้ยก็จะแพงใช่ไหมครับ พอโตมาสิบขวบยี่สิบสามสิบเบี้ยจะถูกลงสี่สิบห้าสิบเริ่มขึ้นหกสิบกว่าเบี้ยแพงอีกแล้ว จ่ายไปคุ้มครองไปคล้ายประกันรถยนต์นะครับณวันนี้เดิมประกันสุขภาพคุ้มครองถึงแปดสิบห้าณวันนี้ขยายไปถึงเก้าสิบเก้าปีแล้วนะครับ อันนี้เป็นแบบเดิมๆที่มีมานานมากแล้วนะครับ ก็คือเราก็เอาเหมาห้าล้านที่เราคุยกันเมื่อกี้ใช่ไหมครับ มาซื้อกับตัวหลักที่เป็นแบบนี้ซื้อไปยาวๆจ่ายไปคุ้มครองไปนะครับ ส่วนอีกทางหนึ่งปัจจุบันเป็นที่เขาเรียกภาษาอังกฤษว่า Unit Link ถ้าภาษาไทยก็ประกันชีวิตควบการลงทุนในกองทุนรวม แตกต่างคือวันนี้สตาร์ทแพงกว่าแบบแรกอีกเห็นไหมครับ แพงกว่านะ แต่ว่าเบี้ยไม่ปรับครับ เบี้ยคงที่ เบี้ยคงที่ตลอดเลย ตั้งแต่วันนี้จนถึงแปดสิบห้าหรือเก้าสิบเก้าอีกแบบหนึ่งที่ขยายมานี่คือความแตกต่าง แบบเดิมเบี้ยแพงแล้วไปถูกแล้วมาแพง แบบใหม่แพงตั้งแต่วันแรกแล้วคงที่ไปตลอดเลย เบี้ยไม่ปรับ ทีนี้เราก็จะมีความคิดในในในหัวเราแล้วว่า เอ๊ะแล้วแบบไหนมันดีล่ะ แบบไหนที่มันจะคุ้มกับเราที่สุด มันต้องลงตัวเลขครับ ผมแนะนำต้องลงตัวเลขเท่านั้น ถึงเราถึงจะเห็นภาพนะครับ ผมทำภาพตัวเลขมาให้ดูเพื่อความเข้าใจนะครับ ผมเอาอัตราเบี้ยมาให้ดูเลยนะครับ อันนี้คือตารางเบี้ยประกันสุขภาพ ที่มือชี้เนาะ วันนี้เราดูกันที่แผนห้าล้าน ที่ผมบอกตอนแรกเนาะ มีหนึ่งล้านห้าล้านสิบห้าล้านยี่สิบห้าล้านเนาะ เอาแพ็คห้าล้านมาดูกัน ผมขออนุญาตว่าวันนี้เราเริ่มต้น สมมุติเราสตาร์ทที่อายุสามสิบปี ดูของผู้ชายครับ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยบาท ต่อปีนะ อันนี้ต่อปีนะครับ ถ้าผู้หญิงล่ะ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ไม่แพงเลยไหม กับห้าล้านนะ เทียบกับห้าล้านนะครับ อ่า ทีนี้มาดูกันว่าถ้าของคุณผู้ชายเนี่ยซื้อตั้งแต่อายุสามสิบปีครับ หมื่นแปดพันเนาะ แล้วก็จ่ายไปเรื่อยๆอ่ะ ขออนุญาตดูเต็มเต็มแม็กก่อนนะ ไปจนถึงจ่ายไปจนถึงอายุแปดสิบสี่อ่ะ จ่ายทั้งหมดห้าสิบห้าปีอะครับ ทุกๆห้าปีเบี้ยจะปรับเห็นไหมครับ หมื่นแปดพันสามร้อย พออายุสามสิบเอ็ดเป็นหมื่นแปดพันเก้าร้อย พออายุสามสิบหกจะปรับเลขหนึ่งกับเลขหก ตั้งแต่หมื่นแปดพันไปจนสูงสุดตอนอายุแปดสิบกว่านี่สองแสนกว่า เมื่อกี้เห็นเอ่อที่ผมลากกราฟให้ดูเนาะ ปื๊ดใช่ไหมครับ ถ้าบวกยอดออกมาตึ๊ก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 หมดเนี้ยครับ สามล้านหก เราใช้ประกันสุขภาพแผนเหมาจ่ายห้าล้านบาทต่อปีตั้งแต่อายุสามสิบจนถึงแปดสิบห้าเราชำระเบี้ยไปทั้งหมดสามล้านหกแสนกว่าบาท แพงไหมครับ แพงอยู่ <laughs> ถ้าเป็นผู้หญิงคุณผู้หญิงเหมือนกันผู้หญิงสตาร์ทที่สองหมื่นหนึ่ง จะเห็นว่าผู้หญิงแพงกว่าผู้ชาย อันนี้ standard เนาะเพราะผู้หญิงจะมีภายในที่มากกว่าผู้ชายเนาะจุดซ่อนเร้นต่างๆนะครับ จ่ายไปเหมือนกันครับตั้งแต่สามสิบไปจนถึงแปดสิบสี่คุ้มครองถึงแปดสิบห้าเนี่ยจ่ายเบี้ยไปทั้งหมดสามล้านเจ็ด ห้าสิบห้าปี ก็จ่ายไปคุ้มครองไปได้แบบนี้แน่นอนนะครับทีนี้มาดูกันว่าโอเคที่เรามองว่าอีกแบบหนึ่ง ที่มันเริ่มต้นแพงกว่าแล้วอนาคตมันจะเป็นยังไง นะครับที่ผมเรียกว่าแบบผ่อนบ้านเนาะ แบบเบี้ยคงที่นะครับ อ่า ผู้ชายอายุสามสิบเหมือนกัน เริ่มต้นตอนอายุสามสิบเนี่ยคุณผู้ชายถ้าซื้อแบบเบี้ยคงที่นะครับเริ่มต้นที่สี่หมื่นสามเลยเห็นไหมครับถ้าวันแรกถ้าเราไม่ทำตัวเลขแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็จะมาดูกันว่าระหว่างสี่หมื่นสามกับหมื่นแปดสามร้อย เพื่อนๆเลือกซื้อตัวไหน ในความคุ้มครองเหมือนกันนะได้เหมาจ่ายห้าล้านต่อปีเหมือนกัน ถ้าเราไม่ทำตัวเลขผมเป็นผมผมก็เลือกหมื่นแปดห้าร้อยใช่ไหมครับผมจะไม่เลือกสี่หมื่นสามทำไม <laughs> โอเคทีนี้ผมลองเอาสี่หมื่นสี่สามหนึ่งเจ็ดศูนย์ เบี้ยของคุณผู้ชายอายุสามสิบปีเนาะคูณห้าสิบห้าปีก็คือตั้งแต่สามสิบจนถึงแปดสิบสี่เนี่ยมันคือห้าสิบห้าปีเป็นเงินทั้งหมดสองล้านสาม อันนี้เห็นอะไรครับ เมื่อกี้เราดูว่าวันแรกมันมันแพงกว่า แต่พอจ่ายห้าสิบห้าปีเท่ากันน่ะมันถูกกว่าเห็นไหมครับมันประหยัดไปได้ต้องสองล้านสามสามล้านสาม ล้านสามแสนกว่าบาท นะครับอันนี้เอาแบบว่าจ่ายไปยันแม็กเหมือนกันเลยนะสามสิบจนถึงแปดสิบสี่เนี่ย ประหยัดไปล้านสามแสนบาทกลมๆนะครับไม่ได้ทำเพียงแค่เลขนะครับ อ่ะมาดูฝั่งผู้หญิงบ้าง ถ้าคุณผู้หญิงอายุสามสิบปีซื้อแบบเบี้ยคงที่เนาะ วันนี้สตาร์ทเท่าไหร่ วันนี้สตาร์ทสี่หมื่นหก ถ้าซื้อแบบธรรมดาสตาร์ทสองหมื่นหนึ่ง เห็นไหมครับต่างกันต้องสามหมื่นหนึ่งหมื่นห้าเนี่ย อ่าแต่ถ้ามาดูสุดท้ายปลายทางเห็นไหมครับ แบบเดิมจ่ายสามล้านเจ็ดถ้าแบบ unit link แบบเบี้ยคงที่จ่ายสองล้านห้า สองล้านห้าสามล้านห้า ประหยัดไปล้านสอง นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมจะมาบอกภาพเต็มว่า วันนี้เราจะซื้อประกันสุขภาพนะหนึ่งเลยเราดูก่อนว่าแพ็กเกจไหนที่เรา ซื้อแล้วเราสบายใจคำว่าแพ็กเกจคือสิทธิ์ในความคุ้มครองเราอะครับถ้าเราไม่สบาย หนึ่งเราซื้อแล้วเราสบายใจดูนะสอง เราจ่ายเบี้ยไหว เพราะมันต้องจ่ายกันนานเนาะอันเนี้ยข้อแรกเลยอ่ะอย่างที่ผมแนะนำวันนี้คือผมแนะนำว่าหนึ่งดูเป็นแบบเหมานะนะครับโอเคแล้วก็สามมาดูว่าวันนี้เราจะซื้อในแบบแบบเดิมๆที่มันปรับจ่ายวันนี้จ่ายถูกแต่วันหน้าแพงหรือวันนี้มันเริ่มต้นแพงเลยแต่อนาคตพอยอดสมทบครบแล้วเนี่ยมันถูกกว่ามันประหยัดกว่านะครับอันนี้จบแล้วสุดท้ายที่ผมบอกว่าแบบควบการลงทุนเนี่ยสิ่งที่เราดูกันวันนี้คือเราดูว่าถ้าจ่ายเบี้ยครบจนถึงแปดสิบห้าเนี่ยมันประหยัดไปได้คุณผู้ชายก็ล้านกว่าคุณผู้หญิงก็ล้านกว่าใช่ไหมครับอันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงเงินที่มันเหลือในกองทุนรวมนะครับที่ผมบอกว่าตอนแรกที่มันจ่ายมากกว่าครับส่วนหนึ่งเขาจะถูกแบ่งไปลงทุนไปให้ในกองทุนรวมนะครับอันนั้นคือผลกำไรผลแบบพิเศษแล้วกันเป็นตัวพิเศษพิเศษแล้วกันเราไม่ได้นึกถึงมันเลยแค่วันนี้ผมมาให้คุณเพื่อนเพื่อนๆทุกคนดูว่าเบี้ยที่ต่างกันเนี่ยมันก็ดีกว่าหนึ่งจุดที่ผมแนะนำและว่าวันนี้เราจะเซฟกว่านะครับส่วนสองไอ้เงินที่เหลือในกองทุนรวมนะถือเป็นผลพลอยได้ของเราแล้วกันมันอาจจะเหลือมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยจ่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เบี้ยจ่ายหรือร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ของเบี้ยจ่ายมันอยู่ที่ผลการดำเนินงานของกองทุนรวมนะครับแต่ถ้าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทราบว่ากองทุนรวมถ้าถือยาวๆแล้วผลจะเป็นประมาณไหนนั่นแหละครับคือไอเดียที่ผมมองว่าวันนี้เราทุกคนมาซื้อประกันสุขภาพกันในแบบที่แบบว่าไม่ต้องจ่ายตลอดแต่มีความคุ้มครองตลอดดีไหมครับประกันชีวิตควบการลงทุนในกองทุนรวมสามารถปรับเป็นแบบนั้นได้นะครับเราอาจจะไม่ต้องจ่ายถึงอายุแปดสิบห้านะครับเราจะจ่ายแค่สักอายุหกสิบแล้วเราหยุดจ่ายเราให้เงินในกองทุนรวมเนี่ยมันไปจ่ายประกันดูแลให้เราเกษียณมีประกันสุขภาพห้าล้านบาทใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุขนะครับก็ขออนุญาตเป็นไอเดียเพื่อนๆขอบคุณนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยครับสวัสดีครับ